วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนัก 103 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง พราวฟ้าเล็กเมืองเพชรยิมอายุ 19 ปีสูง 167 เซนติเมตรมาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินนีน่าบางเทามวยไทย MMA มาจากประเทศออสเตรเลียเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ดาว TikTok เลยครับขวัญใจชาว TikTok เลยครับนีน่า10ชกมายังไม่เคยแพ้ใครนะครับ12 ไฟไร้พ่ายเลยนะครับมาดูว่าวันนี้เขาจะคว้าเข็มขัดแชมป์หรือเปล่าได้หรือเปล่านะครับดาวรุ่งวัย 15 ปีนะครับ พราวฟ้านี่ชกมา 45 ครั้งชนะ 33 แพ้ 10 เสมอ 2 มาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนนีน่านี่ชกมา 12 ครั้งชนะ 12 ครั้งรวดไม่มีเสมอแล้วไม่เคยแพ้ใครตั้งแต่ชกมานะครับ เป็นดาวรุ่งขวัญใจ วัยรุ่นชาว TikTok เลยนะครับในวัย 15 ปีชกที่ไร แฟนๆวัยรุ่นนี้ติดตามเลยนะครับนีน่าบางเทามวยไทยลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะครับ ก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ มาดูว่าวันนี้นีน่าในวัย 15 ปีจะคว้าเข็มขัดแชมป์ ได้ หรือเปล่านะครับนักชกไร้พ่ายในวัย 15 ปีวันนี้นะครับ เอากรรมการเตรียมความพร้อมก่อนนะครับเช็ดนมเช็ดหน้าก่อน พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกที่หนึ่งเลย นีน่ายับก่อนเลย พาฟ้ากระถีบไว้ นีน่าหาจังหวะเข้าไปอยู่ นีน่ายับเตะมาพาฟ้ากระเตะขึ้นเหมือนกัน นีน่าสับขาหลอกอยู่โอ้หมัดเลยพระฟ้า นีน่าหมัดกับเตะแลกกัน พาฟ้าเนี่ยก็วนมานีน่าพยายามจะเตะเตะขึ้นเหมือนกันพาฟ้า นีน่าเตะพับในเตะพับนอกเลย นีน่าพาฟ้าทีบ นีน่าก็เตะพยายามเข้าไปเตะไปเรื่อยเจาะฐานล่างโย พาฟ้าทีบไว้ นีน่าพยายามเข้าไป เตะอยู่นะครับก็จึงถีบขึ้นเหมือนกัน พาฟ้าเตะพับนอกแล้วก็วนออกไปนีน่าพยายามจะบุกเข้าไป ถีบ นีน่าก็ถีบขึ้นเหมือนกัน โอ้เตะสูงเลยพาฟ้าเอามัดเข้าหน้าเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ ครับนีน่าก็เตะถีบ พาฟ้าก็วนออกซ้ายออกขวาไป จับอยู่นีน่าถีบพาฟ้าก็ถีบโอ้หมัดแลกกันเลยพาฟ้า จับขาได้ไม่มีอะไร เอาดูกันไหม พาฟ้าก็หมัดฮุบแล้วก็วนลงไป นีน่าเตะจับขาได้มาเข้าลำตัว ทีบไว้พาฟ้าทีบฟ้าอยู่ นีน่าทีบขึ้นเหมือนกันเตะเตะขึ้นเหมือนกันโอ้เล่นสูงเลยพาฟ้าแล้วก็ทีบไปครั้งหนึ่ง นีน่าก็เตะ เป็นมวยแบบประเภทดุดันลุยไปเรื่อยนะครับนีน่าเนี่ยเตะ ล่างเตะบนเลย เดี๋ยวก็น่าเตะตาม ฟ้าก็วนๆลงไปเรื่อยนะครับเอาที่เหมือนกันหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ก็ยังคู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ผ่านไปหนึ่งยก ทีมงานก็เห็นทรงมวยแล้วก็เตรียมแก้มวยให้อยู่นะครับตอนนี้ ผ่านไปยกแรกเราเห็นทางมวยกันอยู่ ดูว่าเข็มขัดแชมป์วันนี้จะอยู่ที่ไทยหรือออสเตรเลียนะครับ นีน่านี่เป็นมวยดาวรุ่งที่ชกมายังไม่เคยแพ้ใครนะครับ มาดูว่าวันนี้จะชนะแล้วคว้าแชมป์เพิ่มสถิติให้ตัวเองได้หรือเปล่านะครับ ว่าตอนยกที่สองกรรมการชนวมชนะก่อน พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุย นีน่ายังบุกอย่างเดิมนีน่าเตะ ยับพาว่ากับมัดฮุบขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามัดเข้าหน้าโอ้แลกเตะกัน นีน่าก็ยังบุกไปเรื่อยๆนะครับพาฟ้าก็เตะเตะแล้วก็ทีบ อันโอ้แลกเตะกันเลย มาเข้าหน้ามาเข้าหน้าจับขาได้ฟันศอกแทงเขาเลยพาฟ้ากรรมการแยกมา พาฟ้านี่มันจะเขาเจ็บก็โอ้ศอกกลับเลย นี่น่าพยายามจะแทงเขาอยู่นะครับอ๋อพาฟ้าเตะสวนเลย ทีบ นี่น่าก็ทีบขึ้นเหมือนกันมาเข้าหน้ามาเข้าหน้าเตะตามเล่นพับนอกอยู่ พาฟ้านี่ใช้เก๋าเจมนะครับใช้ประสบการณ์มวยต่อยแล้ววนโอ้นี่น่าก็แทงเขาอ๋อพาฟ้าเตะสวนเลย เตะอยู่เหมือนกันเตะอีกครั้งแต่ว่าโดนเตะสวนเลย แต่นี่น่ายังไม่เป็นไรก็ยังบุกเข้ามายับเข้าหน้า โอ้ศอกกลับหมัดอีกครั้งหนึ่งโอ้ จะศอกกลับก็โดนหมัด เพียงคืนเลยนะครับเตะไม่มีอะไรเอานี่ พระพัดเตะโอ้ โดดเตะเลยเอาฟันศอกสวนเลยฟันศอกครั้งหนึ่งเอานี่น่าก็เตะสวนแลกเตะกันอยู่ ทีบนี่น่าพระฟ้าหมัดเข้าลำตัว พระฟ้าหมัดเข้าหน้าพระฟ้าหมัดเข้าหน้าครั้งนึงโอ้ นี่น่าก็เตะสวนเลยพระฟ้าหมัดเข้าหน้านี่น่าก็เตะสวนเอายังออกกันได้ทันควันอยู่นะครับโอ้เดินมาโดนเขาโดนถีบไว้อยู่ เอาพาฟ้าก็หมุนลงไปดักเตะดักต่อยจับเขาได้ตัดล่างโอ้ หงายหลังล้มลงไปกับกัน สั่งให้ลุยไหมอ้าวนี่น่ายังไม่เป็นไรยังบวกไม่ถีบแล้วก็เตะ เอาหมดยกที่สองนะครับ ก็ยังคู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ มวยคู่นี้ยัง คู่ชีสูสีกันอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทีมงานก็แก้ทางมวยไปเรื่อยนะครับมาดูว่าวันนี้เข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ใครนะครับต่างคนต่างยังได้เข็มขัดแชมป์นะครับ วันนี้นีน่าก็เจอของแข็งหน่อยนะครับ ต่อยมาในยังคู่ชีสูสีกันอยู่ มาว่าต่อกันยกที่3กรรมการเรียกมานะครับพี่เลี้ยงลงก่อนนะครับ ผ่าฟ้าออกมาก่อนกรรมการก็ชนะชิโนไม้นะครับ กรรมการพิไลวรรณกาญจนะนะครับ พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกที่3เลยนะอ้าวพาฟ้าเตะเตะนี่น่าก็เตะขึ้นเหมือนกันเอาแลกเตะกันอยู่แลกเตะกันอยู่ โอ้พาฟ้าเตะเวิร์ดโดนเอาต่างคนต่างเวิร์ด พาฟ้าเตะนี่เตะอีกครั้งนึงนี่น่ามัดเข้าหน้าแทงเขาพาฟ้าก็เตะขึ้น พาฟ้านี่เดินลุยแล้วตอนนี้ ฟ้าเตะเอาหน้าก็เตะเอาแลกเตะกันอยู่ต่างคนต่างเตะ เอาทีบ ทีบอีกครั้งหนึ่งนี่น่าโอ้เดินเข้ามาโดนเข่าโดนศอกสวนเลย ตอนนี้พาฟ้านี่เล่นเชิงอยู่เอาหมัดเข้าหน้าพาฟ้าก็ จับขาเตะ นี่น่าบอกว่าไม่เป็นไรลุยต่อ นี่น่าเตะ ทำการแยกมา เตะอีกครั้งนี่น่า พาฟ้าก็รอสวนนี่น่าเตะแล้วมาตาม โอ้หน้ามาข้างหน้าเตะเลยโอ้ขอไปพาฟ้านะครับเอาเตะพร้อมนอกทีบ นี่น่าจับขาแทงเขา กดเข้ามากดเข้ามาเอาแทงเขาขึ้นเหมือนกันทีบ พาฟ้าก็เตะพร้อมนอกอยู่ แล้วก็วนลงไปนี่น่าเตะเอาแลกเตะกันอยู่ นี่น่าเตะ พาฟ้านี่รอสวนในเน้นๆอยู่นะครับ เอาหมัดเข้าลำตัวพาฟ้า นี่น่าเตะพร้อมนอกโอ้โดนหมัดจับเข้าหน้า เตะ เดินเตะนำทางอยู่นะครับตอนนี้นี่นะโอ้โดนหมัดสวนจับขาได้ก็ล้มลงไปไม่มีอะไรกำกันไม่ว่าอะไร ยังรู้ยังเดิมครับนี่น่า เตะสูงเลยแต่โดนกาดอยู่ ทีบ เอากดเขาแทงเขา พาฟ้าก็แทงเขาขึ้นเหมือนกันเอาพาฟ้าเตะ โอ้ตอนนี้เล่นเชิงอยู่นะครับพาฟ้านี่รอดักรอสวนอยู่เตะพัมนอกพัมในกันอยู่ เอากดเข้ามากดเข้ามาเอาเวียงล้มโอ้ สุดยอดเลยนะครับพาฟ้าเนี่ยเหลี่ยมมวยดอกนี้เอาหมดยกที่3นะครับ จะเวียงล้มลงดื้อๆนะครับประสบการณ์มวยดีเลยนะครับพาวฟ้า เล็กเมืองเพชรยิมนะครับ ผ่านไป3ยกแล้วยังเหลืออีก2ยก ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับตอนนี้ แต่เหมือนพาฟ้าจะคุมเกมได้ดีกว่านะครับมาว่าตอนยกที่4นะครับ ยังเหลืออีก2ยก อะไรก็เกิดขึ้นได้กรรมการบอกว่า ดูก่อน เอาแล้วนีน่าก็ยังรู้ยังต้องแทงเขาแทงเขาโอ้พาฟ้าก็แทงเขาขึ้นเหมือนกันพาฟ้าทีบ นีน่าลุยใหญ่แล้วตอนนี้พาฟ้าเตะ เอา จับขาได้กอดคอมาเอาแทงเขาแลกเขาโอ้ต่างคนต่างแทง เอาทีบไว้นีน่าทีบ พาฟ้ามาเข้าหน้า ฟันศอกโอ้ศอกเขาเต็มๆเลยเอาศอกขึ้นเหมือนกันทีบไว้เอาพาฟ้ามาเข้าหน้ามาเข้าหน้าแทงเขาเอากดคอมาล็อกมาเอาแลกเขากันอยู่แลกเขากันอยู่ วงในจะเป็นของใครตอนนี้ ยังกรรมการแยกมายังแทงเขาก็ได้ดูเดือดอยู่นะครับ นีน่ายังเดินอย่างเดิมมาทีบ เตะเอาจับเขาได้มาขึ้นเลยพาฟ้านีน่าก็เตะอีกครั้งนึงพาฟ้าทีไว้ทีไว้ แต่นีน่าไม่รับเขายังบวกมาโอ้กดคอมาจะแทงเขาโดนเหวี่ยงล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง เอานีน่ากดแทงเขาเอา ต่างคนต่างแทงแลกเขากันอยู่แลกเขากันอยู่เอาเวียงขึ้นโอ้ได้คืนเหมือนกันนะครับ นีน่าหักเหลี่ยมได้ดีเหมือนกัน ทีไว้นีน่าทีไปครั้งหนึ่ง เตะ แทงเขาเข้าไปโอ้ดอกแทงเขาไปครั้งหนึ่งเวียงล้มลงไปโอ้ตอนนี้โดน2ดอกแล้วนะครับพาฟ้า เอาพาฟ้ามาเข้าหน้า นี่น่าเตะเอาพาฟ้ามาเข้าหน้ากดลงแทงเขาโอ้กดเข้ามาแทงเขา แทงเขาขึ้นเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างแทงแล้วเขาก็โยนหน้าแทงเขาโอ้พาฟ้าเวียงล้มลงไปนะครับ ลุยกันไหม นีน่ายังเดินลุยอย่างเดิมนีน่าแทงเขาเข้าไป กดคอมากดคอมาแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง พาฟ้าพยายามมัดเขาหน้าอยู่ มัดเขาหน้าอีกครั้งนึงนีน่าแทงเขากดคอมา แทงเขายัดเข้าไปโอ้ตอนนี้เหมือนนีน่าเห็นอาการแล้วนะครับพาฟ้านี่โดนเขาเริ่มมีอาการแล้ว เอามัดเขาลงตัวขึ้นเอานีน่าแทงเขาต้องแทงเขาโอ้ สุดลงไปเลยหงายท้องปางงางไปแล้วโดนเข่าตรงนี้โอ้พาฟ้านี่ โดนเข่าในกรรมการยุติการชกไปเลยนะครับ โอ้นีน่านี้ยังเป็น นักชกไร้พ่ายอีกต่อไปนะครับก็มาขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับเดินแดงเข่า สำเร็จเลยนะครับ โอ้ขุนเข่าโหดๆแล้วนะขุนเข่าขาอ่อน จากออสเตรเลียนะครับ พาฟ้านี้ โดนเข่าไปเต็มๆเลยลุกไม่ขึ้นเลยมาดูว่าข้างโดนยังไงโอ้กดคอมา เบี่ยงมาแทงเข่าดอกนี้โอ้เริ่มมีอาการแล้วเบี่ยงล้มลงไปเลยนะครับ นี่แทงเอาเข้าเต็มๆกดคอมัดแทงเขาอีกครั้งหนึ่งโอ้ดอกนี้นี่สุดไปเลยนะครับ นีน่านี่โอ้ เขานี่เห็นผลเลยนะครับ โดดเขาเข้าเต็มๆเลยทำให้แพรวฟ้านี่สุดไปเลยแล้วก็ล้มหงายท้องปางงางไม่ลุกเลยนะครับ โอ้เจมพลิกเลยนะครับ นีน่านี่ไล่บุกถล่มจนเห็นผลเลยนะครับ เอากรรมการก็มาชูมือให้ก่อนนะครับ เตรียมชูมือก่อนนะครับ ก็เป็นนั้นว่า นีน่าเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 4 นะครับพร้อมคาดเข็มขัดแชมป์ไปนะครับนีน่าบางเทามวยไทย MMA นะครับ จากออสเตรเลียนะครับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับโอ้ได้ขอเข็มขัดแชมป์ในวัย 15 ปีนะครับ ไร้พ่ายเลยนะครับ ไม่มี ใครต่อต้านได้เลยนะครับ ชนะมาตลอดเลยนะครับ นีน่าบางเทามวยไทย MMA